ท่านผู้ฟังครับในขณะที่หลายพื้นที่กำลังประสบอุทกภัยหน่วยงานต่างๆได้เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรที่นำศักยภาพและบุคลากรเข้าช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในขณะนี้ด้วยเช่นกันติดตามรับฟังจากนายวีรวัฒน์ อังศุพานิชรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรสัมภาษณ์โดยปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์ครับ
ครับท่านผู้ฟังและขณะนี้เราอยู่ในสายกับนายวีรวัฒน์ อังศุพานิชรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับซึ่งในขณะที่ประเทศไทยกำลังประสบภาวะอุทกภัยในหลายพื้นที่นะครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเองก็ได้มีการปรับเปลี่ยนภารกิจในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบอุทกภัยในขณะนี้นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาฟังรายละเอียดนะครับจากท่านรองอธิบดีที่จะมาเล่าให้เราฟังครับสวัสดีท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับท่านรองวีรวัฒน์ครับตามที่ได้เกริ่นไว้ครับขออนุญาตให้ท่านได้เล่าให้ประชาชนแล้วก็เล่าให้เราได้ฟังกันว่าตอนนี้ครับภารกิจของกรมฝนหลวงในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับกรมฝนหลวงก็เป็นบินเกษตรนะครับเดิมเนี่ยในภารกิจของเราเนี่ยเป็นการทำฝนนะครับช่วยภัยแล้งนะครับช่วยบรรเทาลูกเห็บช่วยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ครับ
แต่นั่นด้วยนะครับอันนี้เป็นภารกิจเร่งด่วนนะครับซึ่งคิดว่าเรามีอากาศยานซึ่งสามารถที่จะให้การสนับสนุนปัญหานี้ได้นะครับ
ครับผม
ท่านอธิบดีสุพิษ พัฒน์ธรรมนะครับอธิบดีกรมฝนหลวงการเกษตรเนี่ยได้สั่งการนะครับได้ให้อากาศยานเราโดยเฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับขึ้นไปร่วมปฏิบัติการนะครับเมื่อวานนี้นะครับโดยบินไปที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับโดยประสานกับทางปภจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเราบินไปจำนวนสองลำด้วยกันนะครับแล้ววันนี้นะครับเฮลิคอปเตอร์สองลำก็ได้ลำเลียงปัจจัยนะครับถุงยังชีพต่างๆเนี่ยจำนวนพันถุงด้วยกันนะครับเพื่อไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับในบ้านผาขวางนะครับบ้านแคบัวดำนะครับ
ครับ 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 ครับ
ในเทศบาลตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองนะครับอันนี้เราได้ดำเนินการวันนี้ทั้งวันนะครับ
ครับ
จำนวนสิบเที่ยวบินด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับวันนี้ท่านได้สั่งการให้สนับสนุนอากาศยานเป็นเครื่องบินคาซ่าสองลำนะครับโดยบรรทุกถุงยังชีพนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากท่านเป็นมูลที่ท่านร้อยเอกธนัท
ครับ ครับ
พรหมเผ่านะครับสนับสนุนมา
ครับผม
สองพัน ชุดด้วยกันนะครับ
อืม
เราได้บินเมื่อช่วงบ่ายนี้นะครับไปเพิ่มความช่วยเหลือให้กับพื้นที่ประสบปัญหาอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายเพิ่งบินไปถึงน่าถึงช่วงเย็นนี้ครับ
ครับผมเออได้เห็นภาพการส่งความช่วยเหลือในลักษณะนี้ผ่านโซเชียลมีเดียเหมือนกันครับท่านรองครับเป็นภาพที่เห็นแล้วชุ่มชื่นหัวใจนะครับเห็นความช่วยเหลือที่ไปถึงมือคนที่กำลังรออยู่แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยเหมือนเขาก็รู้สึกยินดีดีใจที่แบบว่ามีความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆมาถึงนั่นเองครับ
ครับครับ
ท่านอย่างนั้นครับท็อปขออนุญาตถามต่อครับว่าแล้วในด้านการดำเนินการช่วยเหลือของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรขณะนี้ครับเรามีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะหน่วยงานในพื้นที่ยังไงบ้างให้สอดคล้องกันครับ
ครับ ครับก่อนอื่นนำเรียนครับคือว่าการลงพื้นที่ทุกครั้งนะครับเราจะต้องประสานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก่อนนะครับ
ครับ
โดยผ่านทางปภจังหวัดนะครับ ซึ่งจะกำหนดพื้นที่เป้าหมายให้กับให้เราไป ดำเนินการนะครับเพราะว่าเราจะช่วยเหลือในพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะลดถึงได้นะครับ
ครับ
เราก็ลำเลียงไม่ว่าเป็นอาหารนะครับยารักษาโรคถุงยังชีพนะครับ ไปในพื้นที่ซึ่งทางจังหวัดนะครับกำหนดพิกัดให้เรานะครับ
อืมครับ
อันนี้เราก็ทำตามที่ทางจังหวัดนะครับหรือในหน่วยงานที่เดือดร้อนนะครับร้องขอมานะครับ
ครับ
เราก็ standby ทั้งเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินนะครับไปสนับสนุนภารกิจนี้ตลอดเอ่อช่วงที่ปัญหายังเกิดรุนแรงอยู่ครับ
ครับผมก็หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าปัญหาด้านอุทกภัยคลี่คลายลงเนี่ยมีปัญหาด้านภัยแล้งเข้ามา ต่อเนื่องเราก็อาจจะต้องปรับภารกิจกลับมาเป็นภารกิจปัจจุบันของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรในการช่วยเหลือด้านนี้ต่อใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับก็ในช่วงนี้จริงๆแล้วก็มีบางพื้นที่ยังยังแห้งแล้งอยู่นะครับยังมีการร้องขอเรื่องฝนอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องเอ่อเสี่ยงที่จะทำฝนเพราะฉะนั้นเราในช่วงนี้เราจะไม่เปิดเอ่อหน่วยในการทำฝนนะครับ
อ่าครับ ครับ
เราก็จะไปเปิดหน่วยตอนนี้ตอนนี้เปิดหน่วยที่หัวหินนะครับเพื่อจะไปเติมน้ำให้กับเอ่อเขื่อนปรานบุรีนะครับช่วงนี้ขาดแคลนน้ำอยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนอีสานนะครับตอนนี้เราไปเปิดที่
อืม ครับ อืม
เอ่อโคราชนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนในภารกิจของภัยแล้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีบุรีรัมย์นะครับซึ่งมีการร้องขอฝนมากับเราแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าการทำฝนครั้งนี้จะต้องไม่ไปซ้ำเติมในพื้นที่ที่เดือดร้อนเรื่องอุทกภัยอยู่ครับ
ครับ ครับ ครับผมครับท่านรองอธิบดีครับ
ครับ
เนื่องจากว่าภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเท่าที่ได้รับฟังเนี่ยโหมีหลายด้านเลย อาจจะต้องมีการรับสมัครเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับเห็นมีประกาศอยู่
ครับเรื่องอาสาสมัครฝนหลวงนะครับอันนี้เราก็เป็นเป็นการจิตอาสานะครับส่วนใหญ่จิตอาสาเข้ามา
ครับ อืม
ช่วยนะครับช่วยในการที่จะเป็นเป็นไม้เป็นมือเป็น
ครับ
การเข้าถึงพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องขอฝนก็ดีนะครับ
ครับ
หรือว่าพื้นที่ไหนเดือดร้อนนะครับ
อืม
อาสาสมัครฝนหลวงก็เหล่านี้เนี่ยก็จะประสานงานเรามานะครับซึ่งเรามีกระจายทั่วประเทศปัจจุบันมีประมาณ สี่พัน สี่พัน กว่าท่านนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเองเราก็อยากจะมีเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้กระจายทุกภูมิภาคนะครับเพราะว่า อาสาสมัครฝนหลวงสามารถช่วยพวกท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานการขอ
อา ครับ
ฝนนะครับการขอปัจจัยอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
เกาะติดในพื้นที่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นราษฎรชาวบ้านในพื้นที่ที่เดือดร้อนครับจะเป็นอาสาสมัครฝนหลวงครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าประชาชนที่กำลังฟังที่เราคุยกันอยู่ครับแล้วอยากจะขอร่วมเป็นอาสาสมัครจิตอาสาฝนหลวงด้วยเนี่ยจะสามารถไปติดต่อขอ สมัครได้ที่ไหนบ้างครับท่านรองครับ
ครับก็มีศูนย์ฝนหลวงอยู่ทุกภูมิภาคนะครับเรามีแปดศูนย์ด้วยกันนะครับไม่ว่าเป็นเชียงใหม่ขอนแก่นนะครับบุรีรัมย์นะครับนครสวรรค์
ครับ
สุราษฎร์ธานีนะครับ ที่หัวหินนะครับ
ครับ
นะครับหรือว่าในส่วนกลางเองที่กรมฝนหลวงเองก็สามารถที่จะมายื่นยื่น ความประสงค์เป็นอาสาสมัครฝนหลวงได้นะครับเราก็มีการอบรมอบรมให้ความรู้นะครับแล้วก็มีการสื่อสารกันว่าหน้าที่ของอาสาสมัครฝนหลวงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เราก็พยายามจะประสานประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อให้
ครับ
เข้ามาเป็นอาสาสมัครฝนหลวงเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับผม แล้วทีนี้ครับท่านถ้าเกิดว่าประชาชนที่กำลังฟังเราอยู่เนี่ยอยากจะส่งความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอุปโภคบริโภคเองข้าวสารอาหารแห้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยครับสามารถนำสิ่งของเหล่านี้ไปส่งไว้ที่ใดบ้างเพื่อให้กรมฝนหลวงเนี่ยช่วยนำไปส่งให้ถึงมือผู้เดือดร้อนครับ
ครับตอนนี้ถ้าถ้าจะถ้าบริจาคเอ่อถุงยังชีพหรืออาหารแห้งหรือปัจจัยอื่นเนี่ยแล้วก็ไปที่กรมฝนหลวงที่มหาวิทยาลัยเกษตรได้เลยครับ
ครับ
เรามีหน่วยรับรับเอ่อสิ่งของเหล่านี้นะครับแล้วก็จัด เรื่องอากาศยานลงพื้นที่
ครับ
ในอันดับต่อไปครับ
ครับผมท่านรองอธิบดีครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปในวันนี้ขอให้ท่านทิ้งท้ายความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยสักเล็กน้อยครับรวมทั้งอยากให้ท่านยืนยันว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยกำลังดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือพวกท่านครับ
ครับจากที่เห็นข่าวเราก็ต้องภูมิใจนะครับว่าคนไทยเนี่ยเราไม่ทิ้งกันจริงๆนะครับทุกหน่วยงานนะครับระดมสรรพกำลังนะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับบุคคลบุคลากรต่างๆลงพื้นที่นะครับ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับสำหรับ ฝนหลวงเองนะครับเราก็มีปัจจัยเรื่องอากาศยานนะครับมีนักบินซึ่งชำนาญในพื้นที่นะครับสามารถขึ้นลงได้ในทุกสถานการณ์นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะสนับสนุนในสิ่งที่เรามีอยู่นะครับในทุกมิตินะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกหน่วยงานไม่ว่าเป็นทหารเองนะครับลงไปเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ลงทั้งกลุ่มแพทย์นะครับอาสาสมัครต่างๆนะครับ พวกมูลนิธิต่างๆลงไปนะครับหน่วยงานซึ่งเกี่ยวข้องกับการ
ครับ
ภัยพิบัติต่างๆก็ลงฮะเราจะเห็นว่าทุกหน่วยงานลงจริงๆนะครับก็ต้อง ให้ความห่วงใยกับ ประชาชนที่เดือดร้อนนะครับก็ขอให้วิกฤตนี้ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ กรมหลวงการเกษตรเองก็จะพร้อมนะครับที่จะยืนหยัดแล้วก็ยังคง ยึดมั่นในหลักการที่จะช่วยเหลือประชาชนจนกว่าจะหายวิกฤตนี้ครับ
ครับผมในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับนายวีรวัฒน์ อังสุภานิชท่านรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรที่มาร่วมพูดคุยกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยรวมถึงให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าเราจะดูแลทุกท่านในโอกาสหน้าครับถ้ามีภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรอีกทางเราขอเชิญท่านรองอธิบดีมาร่วมพูดคุยอีกนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ